ขนาดนั้นเลย
พากเลย
ต้องพากด้วยเหรอ
เออ
เขินนะไม่เอาดีกว่า
เอาไอ้เหี้ย <laughs> เราบอกให้กูถ่าย เราต้อง respect privacy มันจะมาถ่ายคนกินข้าวเดินไม่ผ่านอะไรเงี้ย
ได้ดิเพื่อน
เออได้
ได้กันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
อันนี้กูถ่าย
ก็เหมือนไอ้กูไงชอบแบบถ่าย เหมือนเห็นปีนห้องน้ำชายอยู่
สวัสดีครับ วันนี้วันอะไรวะ วันนี้วันอังคารที่ 30 สิงหาคมนะครับ ก็ วันนี้ก็ไม่ได้ วันนี้ไม่ได้ไปไหนมานะฮะ วันนี้ก็ตื่นมาก็ไม่ได้ลงไปทำงานนะฮะ เพราะอาจารย์เขาเรียกไปคุยไอ้เรื่องวิชางานวิจัยก็ แล้วก็เลยนั่งชิลอยู่ในมอไปยันเรียนนะฮะ ตอนแรกผมนึกว่าจะเรียนในมอ แต่ว่าจู่ๆอาจารย์เขาก็นัดมาบอกว่า จะเรียน ต้องเรียนออนไลน์แทนอาจารย์เขามีธุระมันก็เลยต้องเรียนออนไลน์แทนนะฮะ นี่ก็ นั่นแหละ ก็เลยยกตอนนั้นผมเอาคอมด้วยไง วันนี้ผมก็จะเอา Mario Party ไปเล่นกับไอ้แทนกับไอ้กิจ การตามที่อย่างที่บอกเมื่อวานแหละเพราะว่า ไอ้พวก ผมสามารถต่อไอ้พวกไอ้ Nintendo ไอ้ Joy-Con ไอ้อะไรวะ controller Nintendo Switch ต่อเล่นกับไอ้ emulator ในคอมได้แล้วฮะ ก็เลยนั่นแหละ วันนี้ก็เลย พออาจารย์เขาบอกว่าจะเรียนออนไลน์ก็เลยยกไอ้คอมที่พกมาแล้วอยู่แล้วก็ยกไปเรียนที่ห้องไอ้แทนเลยนะฮะ แล้วก็ พอเรียนเสร็จก็ออกมากินข้าวกัน แล้วพอกินข้าวเสร็จก็ นั่นแหละฮะ กลับขึ้นไปบนห้อง แล้วก็วันนี้ก็ได้เล่น Mario Party 3 ตานะฮะ 3 ตาฮะ Mario Party 2 ผมเกมเดิมแต่ที่เล่นคราวที่แล้วนะฮะ ก็ เปลี่ยน map วันนี้เล่นไอ้ map Horrorland ผี map ผีเล่น 35 turn ก็ เล่นเสร็จตอน ประมาณเกือบ 5 ทุ่มอะเพราะมีปัญหาเรื่อง set controller นิดหน่อยมันแบบเล่นไปใกล้จบอยู่แล้วจู่ๆ controller มันก็ error อะไรก็ไม่รู้ <laughs> งงมากเลยตอนนั้น นี่แล้วพอเล่นเสร็จไอ้ผมก็กลับมาแล้วฮะพรุ่งนี้วิชาตอนเช้าเรียนออนไลน์เนาะ อาจารย์ติดธุระอะไรไม่รู้อะ ก็วิชาตอนเช้าก็เลยเรียนออนไลน์นะฮะเดี๋ยวพอเรียนเสร็จคงจะไปเดินในตลาดวันพุธมั้ง แล้วก็ตอนบ่ายก็มีเรียนนะฮะนั่นแหละ ก็เดี๋ยวพอเรียนตอนบ่ายเสร็จแล้วอ้อใช่เรียนตอนบ่ายเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะกลับมาจัดของนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อจะมารับเนะ พ่อจะมารับเพื่อที่จะกลับบ้านเพื่อที่จะไปเอาไอ้ นั่นน่ะไอเอกสารนั่นแหละ เอกสารหมายเรียกอะไรไปรับไว้ ไปรับวันกลับไปวันพุธแล้วเดี๋ยวไปรับพฤหัสเดี๋ยวจะได้กลับมาพฤหัสเลยเพราะวันศุกร์ผมไม่ว่างนะครับวันศุกร์ต้องมีสอบ นั่นแหละฮะ นี่เดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำนี่ <laughs> ผมต้องถ่ายมุมนี้เพราะว่าผมไม่ได้ใส่เสื้อนะฮะตอนนี้ผมก็เลยต้องเอาเสื้อคลุมเนี่ย มาบังไว้ผมก็เลย นั่นแหละ วันนี้ผมเหนื่อยเหนื่อยก็เลยเนี่ย <laughs> ถ่ายบนพื้นนะ ขี้เกียจเดินขึ้นไปถ่ายบนที่นอนแล้วตอนนี้ก็แบบ ลงมาถอดเสื้อถอดอะไรเรียบร้อยกำลังจะไปอาบน้ำสระผมเลยคิดว่าเชี่ย ยังไม่ได้ถ่าย vlog เลยก็เลยแม่งถ่ายแบบเนี้ย <laughs> ไม่ว่าอะไรหรอกเนาะไม่ติดเลนอะไรแล้วเนาะ มันก็ไม่เห็นอะไรอยู่แล้วนี่เอาไอ้เสื้อคลุมนี่กันไว้อยู่แล้วเนาะ นั่นแหละฮะ นี่เดี๋ยว นี่ง่วงมากเลยเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จสระผมเสร็จเดี๋ยวก็คงนอนเลยตอนนี้ไม่ได้แบบ ตอนนี้ก็จะ ตีสองแล้ว นี่ดึกหน่อยแต่ว่านั่นแหละพรุ่งนี้เรียนออนไลน์ไม่ต้องรีบก็เรียนไม่ต้องรีบตื่นไม่ต้องรีบอะไรอะ ไม่ต้องรีบลุกเพื่อที่จะไปอาบน้ำเพื่อที่จะออกไปเรียนข้างนอกนะฮะก็นั่นแหละอย่างนั้นนั่นก็ดีนิดนึงอะ แต่ยังไงก็ต้องตื่นเช้ามาเรียนออนไลน์อยู่ดี <laughs> ทำไมวิชาเรียนตอน 9 โมงเช้ามันเยอะจังวะแต่ มันอย่างน้อยมันก็ทำให้กูตื่นเช้าหรอวะ <laughs> ช่วงปิดเทอมนี่คือเวลานอนผมแบบ ต้นตีนมากอะ <laughs> ถ้าพอเปิดเทอมนี่มันก็ดีขึ้นนะ พอหลังจากที่วันที่ นอนเร็วตอนนี้ก็ยัง นอนพอใช้ได้อยู่นะฮะผมยังไม่ เวลานอนผมยังไม่พังทลายไปตอนนี้ยังปกติยังพอปกติอยู่นอนตื่นเช้าเช้าได้อยู่ แล้วนั่นแหละฮะ เดี๋ยวผมไปอาบน้ำนอนละก็เดี๋ยวถ้าไงก็เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ <laughs>